ฟังก์ชันติดตามสถานะพืช เมื่อผู้ใช้งานเข้าสู่ระบบ จะแสดงหน้าต่างหลัก และแสดงแปลงเพาะปลูกที่ผู้ใช้งานสร้าง และคลิกที่ปุ่มจัดการ ฟังก์ชันสถานะพืชแบ่งออกเป็น แปด หัวข้อ ดังนี้ หนึ่ง ช่วงอายุพืช แสดงถึงระยะการเจริญเติบโตของพืช ทำให้สามารถติดตามการเจริญเติบโตของพืช เพื่อวางแผนการเพาะปลูกได้ สอง ความอุดมสมบูรณ์ของพืช แสดงถึงความผิดปกติของการเจริญเติบโตของพืช หากพืชที่มีการเจริญเติบโตเต็มที่ จะมีความอุดมสมบูรณ์มาก สาม ระดับภัยแล้ง ซึ่งคำนวณมาจากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม ประกอบด้วย สาม ส่วน คือ หนึ่ง ปริมาณน้ำฝน แสดงถึงลักษณะสภาพอากาศจากท้องฟ้า สอง อุณหภูมิผิวดิน แสดงถึงสภาพอากาศบริเวณผิวดิน สาม ดัชนีพืชพันธุ์ แสดงถึงความหนาแน่นของต้นพืช โดยระดับภัยแล้ง แสดงถึงความเสี่ยงของพื้นที่เพาะปลูกที่จะขาดน้ำ หรือน้ำท่วม ดังนั้นต้องมีการบริหารจัดการน้ำในแปลงให้มีความเหมาะสม สี่ สถานะน้ำในดิน แสดงถึงระดับน้ำในดินว่ามีเพียงพอต่อความต้องการของพืชหรือไม่ หากไม่เหมาะสม อาจจะทำให้พืชค่อยๆเหี่ยวเฉา หรือได้ผลผลิตน้อยลง ห้า ความอุดมสมบูรณ์ของดิน จะแสดงความอุดมสมบูรณ์ของดินจากข้อมูลชุดดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่แตกต่างกัน เจ็ด สภาพอากาศ จะแสดงข้อมูล หก ส่วน ดังนี้ หนึ่ง สภาพอากาศรายวัน สอง อุณหภูมิสูงสุดต่ำสุด สาม ปริมาณน้ำฝน สี่ ความชื้นสัมพัทธ์ ห้า ความเร็วลมสูงสุด และ หก สภาพอากาศล่วงหน้า เจ็ด วัน แปด โรคพืชและแมลง จะแบ่งเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง คาดการณ์โรคพืชและแมลง จะแสดงผลการคาดการณ์การเกิดโรคพืชและแมลงล่วงหน้า เจ็ด วัน รวมไปถึงข้อมูลต่างๆของโรค เช่น อาการของโรค การป้องกันและกำจัดโรค เป็นต้น และหากแปลงของท่านไม่พบการระบาด จะแสดงข้อมูลว่า ไม่พบการระบาดในพื้นที่ของท่าน สอง สถานการณ์โรคพืชและแมลง จะแสดงข้อมูลการเกิดโรคและแมลง ณ เวลาปัจจุบัน โดยจะแสดงรายละเอียดของโรคที่เกิดณขณะนั้น ดังนี้ หนึ่ง การระบาดของโรค สอง การป้องกันและกำจัด เช่นเดียวกัน หากพื้นที่แปลงของท่านไม่พบการระบาด จะแสดงข้อความ ไม่พบการระบาด เก้า ฟังก์ชันระบุโรคและแมลงด้วยภาพถ่าย ฟังก์ชันระบุโรคและแมลงด้วยภาพถ่าย จะทำการวินิจฉัยโรคและแมลงจากภาพถ่ายโทรศัพท์มือถือ เกษตรกรสามารถถ่ายรูปหรือนำเข้าภาพถ่ายจากโทรศัพท์ของเกษตรกรเอง หากพบการเกิดโรค ฟังก์ชันจะแสดงข้อมูลการระบาดของโรค รวมถึงการป้องกันและกำจัดโรค